สารพัดเมนูอร่อยทำกินกับ Ann สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Ann แบ่งปันสูตรปาท่องโก๋สูตรอร่อยของ Ann ค่ะ สูตรนี้ลงตัวมากๆค่ะท่านผู้ชมอร่อยมากๆจริงๆค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะคะนี่ค่ะท่านผู้ชมสัมผัสได้เลยเห็นไหมคะความกรอบแล้วด้านในก็จะนุ่มเห็นไหมคะนี่คือปาท่องโก๋สูตรที่ลงตัวมากๆ Ann จึงอยากให้ท่านผู้ชมลองทำทานนะคะ สัมผัสความอร่อยไปด้วยกันแบ่งปันความอร่อยค่ะ สูตรของ Ann เป๊ะแน่นอนค่ะท่านผู้ชมจะทานกับสังขยาไข่สังขยาใบเตยสังขยาอัญชันหรือจะทานกับนมข้นหวานนะคะปาท่องโก๋สูตรนี้อร่อยแน่นอนค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะผู้ชมสนใจแล้วใช่ไหมคะว่าปาท่องโก๋สูตรนี้ของ Ann ทำอย่างไรติดตามชมคลิปนี้ของ Ann ค่ะเดี๋ยว Ann จะขึ้นวัตถุดิบให้ที่หน้าจอเนาะแล้วเราไปทำปาท่องโก๋สูตรอร่อยสูตรนี้ด้วยกันค่ะ ทราบวัตถุดิบในการทำปาท่องโก๋ไปแล้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเรามาเริ่มต้นลงมือทำกันเลยค่ะนำแป้งนะคะ ที่ได้ชั่งตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ในตัวของกระชอนตาทีนะคะ เพื่อจะร่อนแป้งก่อนเลยแล้วก็ใส่ผงฟูลงไปนะคะตามไปด้วยเบกกิ้งโซดานะคะ แล้วก็เกลือค่ะจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็ร่อนเลยค่ะ เพื่อจะให้เนื้อแป้งของตัวปาท่องโก๋ของเราได้เนียนสวยนะคะนี่ค่ะ เมื่อคนเข้าด้วยกันแล้วนะคะ Ann ก็จะร่อนเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อมานะคะ น้ำอุ่นนะคะ ที่ตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะ ใส่ไปในแก้วค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยนมอุ่นนะคะ ที่อุ่นไว้เรียบร้อยแล้วนะ ใช้อุณหภูมิอุ่นนะคะ ไม่ร้อนมากนะคะ เพราะถ้าร้อนจะทำให้ยีสต์ตายค่ะ แล้ว Ann ก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ คนให้ตัวน้ำตาล ละลายก่อนเลยค่ะ ค่ะเมื่อน้ำตาลละลายแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ยีสต์ลงไปเลยค่ะ Ann ใช้ยีสต์หวานนะคะท่านผู้ชมสามารถใช้ยีสต์แห้งก็ได้นะคะ Ann เขียนอัตราส่วนไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่ยีสต์ลงไปแล้วก็คนให้ยีสต์เขาละลายค่ะ เมื่อเห็นว่ายีสต์ละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพักไว้ประมาณ ห้า นาทีค่ะ เพื่อจะให้ยีสต์เขาทำปฏิกิริยาแล้วก็ขึ้นฟูขึ้นมานะคะ เมื่อขึ้นฟูเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้นะคะ ห้า นาทีผ่านไปยีสต์เขาขึ้นฟูอย่างที่เห็นเลยนะคะ จากนั้นเราใส่ส่วนผสมของของเหลวลงไปในส่วนผสมของแป้งได้เลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ
ตะล่อมพอแป้งเข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะเราใช้มือนวดค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะ ก็พยายามเกลี่ยนะคะ สะดวกในการใช้มือจะดีกว่านะคะ จะได้เก็บแป้งด้านข้างของตัว โถนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะประมาณตามนี้นะคะ อย่างที่เห็นเลยค่ะ ง่ายๆค่ะ สูตรนี้ง่ายมากแล้วก็เป๊ะมากค่ะออกมานะคะปาท่องโก๋อร่อยกรอบนอกนุ่มในค่ะ เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันลงไปค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปเลยนะคะ แล้วก็นวดให้น้ำมันพืชกับตัวของแป้งเข้ากันค่ะ ชมคะเมื่อแป้งกับน้ำมันเขาเข้ากันดีเรียบร้อยอย่างที่เห็นแล้วนะคะ จากนั้นเราจะพักแป้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที เพื่อจะให้ยีสต์เขาทำกริยาแล้วก็ ฟูขึ้นมานิดนึงนะคะ นี่คือขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใช้ผ้านะคะ คลุมไว้นะคะ หรือจะใช้พลาสติกหรือฟอยล์คลุมไว้ก็ได้เพื่อจะให้ยีสต์เขาทำกริยาและแป้งขึ้นตัวฟูขึ้นมาค่ะ โอเคนะคะ จะปิดไว้เดี๋ยวอีก ยี่สิบ นาทีมาดูผลงานกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ครบ ยี่สิบ นาทีมาดูผลงานกันค่ะ ท่านผู้ชมนี้ค่ะ ตัวแป้งเขาก็จะฟูขึ้นมาอย่างที่เห็นเลยนะคะ จากนั้นเราจะกลับด้านแป้งนะคะ ท่านผู้ชมเขาก็จะนุ่มขึ้นเพราะว่ายีสต์เขาทำปฏิกิริยาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แป้งนะคะ ขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ตามนี้เลยค่ะ
จากนั้นนะคะเราก็จะพักแป้งอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ตามนี้เลยค่ะ เราก็ใช้ผ้าปิดไว้เหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ เดี๋ยวครบหนึ่งชั่วโมงมาดูผลงานกันค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะหนึ่งชั่วโมงผ่านไปเรามาดูผลงานกันนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ แป้งเขาก็จะขึ้นสวยทีเดียวเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะกลับแป้งนิดนึงนะคะ พลิกด้านกลับแค่นี้เองค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ตามนี้ค่ะ เห็นไหมคะ แค่นี้เองค่ะ เห็นไหมคะ เนื้อแป้งนุ่มเนียนสวยเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชม จากนั้นนะคะ เราก็จะนำแป้งนะคะท่านผู้ชมค่ะใส่กล่องนะคะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ข้ามคืนพรุ่งนี้เราก็สามารถนำมาทำปาท่องโก๋ได้แล้วนะคะ ก็จะได้ปาท่องโก๋ที่เนื้อนุ่มอร่อยมากๆเลยทีเดียวค่ะ ตามนี้ค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ จากนั้นเราไปแช่ตู้เย็นไว้ข้ามคืนค่ะ เพื่อจะให้แป้งเขาอยู่ตัวและก็อร่อยกลมกล่อมค่ะ แล้วตัวของเนื้อแป้งนะคะ เวลานำมาทอดนะคะ ก็จะกรอบอร่อยมากๆ นี่คือเทคนิคเคล็ดลับนะคะนำไปแช่ค้างคืนไว้ค่ะ โอเคค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูกันค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมตัวของแป้งปาท่องโก๋ที่เราแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนนะคะถ้าท่านผู้ชมไม่มีเวลาหมักไว้ประมาณสี่ชั่วโมงก็เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ แต่เคล็ดลับนะคะปาท่องโก๋เนี่ยค่ะ ถ้าเราได้แช่ข้ามคืนไว้นะคะทำให้ยีสต์เขาทำปฏิกิริยากับตัวแป้งทำให้แป้งเขากรอบนุ่มแล้วก็ฟูอร่อยมากๆค่ะ เคล็ดลับนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แป้งขึ้นฟูนะคะ Ann ก็จะเอาออกมาจากตัวของ กล่องนะ เตรียมพื้นที่ไว้เลยนะคะ พื้นที่ก็ท่านผู้ชมเตรียมไว้เพื่อจะตัดตัวของปาท่องโก๋เนาะตัด นี่ค่ะ เราก็จะโรยแป้งนิดนึงนะคะท่านผู้ชมเพื่อจะไม่ให้เขาติดนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นก็นำเนื้อแป้งปาท่องโก๋ออกมาเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามพระรามเก้าเลยค่ะ เดี๋ยว Ann ก็จะแบ่งแป้งเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วเรามาตัดเป็นชิ้นกันค่ะ นี่ค่ะ Ann จะตัดแป้งครึ่งหนึ่งเนาะ แบ่งครึ่งหนึ่งค่ะ เราก็จะทำเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งพักไว้ก่อน เราทำส่วนนี้ก่อนนะคะ เราก็จะนวดแป้งค่ะท่านผู้ชมแบะแป้งให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ แป้งได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็มาตัดค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ตัดสักประมาณห้าเซนเนาะ อันจะตัดหัวออกนะคะ เนี่ยค่ะ ความยาวของตัวปาท่องโก๋สักประมาณห้าเซน เนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้จับเป็นตัวนะคะ จากนี้นะคะ การจับตัวปาท่องโก๋นะคะ ใช้น้ำเป็นตัวช่วยนะคะ น้ำเปล่านี่แหละค่ะ ไม่ได้มีอะไรกันนะคะ ก็ใช้น้ำแตะลงบนตัวของเนื้อปาท่องโก๋นะคะ แล้วก็จับคู่ค่ะ กดเข้าไปดกดเข้าไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้เป็นตัวคู่ปาท่องโก๋เนาะ ค่ะ ท่านผู้ชมเราได้ปาท่องโก๋ที่จับคู่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนี้เรานำไปทอดด้วยกันค่ะ ค่ะนำกระทะตั้งไฟนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันนะคะ การทอดปาท่องโก๋นะคะ น้ำมันจะต้องท่วมตัวปาท่องโก๋นะ จะทำให้สีสันของปาท่องโก๋ออกมาสม่ำเสมอสวยงามนะคะ น้ำมันก็จะเยอะนิดนึง ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เรานำปาท่องโก๋ทอดได้เลยนะคะ เราจับคู่ไว้เรียบร้อย เราก็จะยืดตัวปาท่องโก๋นิดนึงนะคะ ให้เขาตัวยาวนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ Ann ก็จะยืดนะคะ แล้วก็ต้องพยายาม กลับด้านนะคะปาท่องโก๋เนี่ยค่ะนี่ค่ะแป๊บเดียวค่ะ ลงไปแล้วก็ต้องพยายามกลับด้านเขาเลยนะคะ ไฟไม่ต้องร้อนจัดนะคะท่านผู้ชมใช้ไฟความร้อนปานกลางเนาะ ค่ะเมื่อเห็นว่าสีเขาสวยงามแล้วนะคะนี่ค่ะตามที่เห็นนะคะท่านผู้ชมตักขึ้นได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ปาท่องโก๋สูตรอร่อยของ Ann ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมผลงานของปาท่องโก๋สูตรอร่อยของ Ann ค่ะเห็นไหมคะนุ่มๆฟูๆอย่างนี้นะคะกรอบนอกนุ่มในรับประกันสูตรนี้อร่อยเป๊ะค่ะทานกับสังขยาสูตรอร่อยเชื่อค่ะว่าเป๊ะลงตัวค่ะเมื่อเห็นผลงานแล้วเราต้องมาชิมกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ Ann ให้ท่านผู้ชมได้ดูเนื้อด้านในของเนื้อปาท่องโก๋นะคะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะน่าทานมากๆค่ะ ความกรอบก็เป๊ะเวอร์ค่ะสูตรนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ทานกับสังขยานี่คือสังขยาอัญชันนะคะกลมกล่อมลงตัวอร่อยมากๆค่ะลองทำทานนะคะ อืม อร่อยอ่ะ ขอทานกับสังขยาไข่ สัมผัสความอร่อยไปด้วยกันกับ Ann ค่ะ อืม สุดยอดความลงตัวค่ะท่านผู้ชม สุดยอดความอร่อยค่ะ ปาท่องโก๋กรอบๆอร่อยแบบนี้ ต้องทำทานค่ะท่านผู้ชมสัมผัสความอร่อยกับสูตรอร่อยปาท่องโก๋สูตรนี้ของ Ann ค่ะ แนะนำให้ท่านผู้ชมได้ลองทำทานทำกินได้ง่ายทำขายขายดิบขายดีแน่นอนค่ะ อืมอร่อยอ่ะ เยี่ยมค่ะสำหรับวันนี้ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยนะคะสำหรับปาท่องโก๋ท่านผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมคะเทคนิคเคล็ดลับในการทำปาท่องโก๋ทำอย่างไรให้กรอบนอกนุ่มในแล้วก็อร่อยลงตัวเชื่อค่ะว่าท่านผู้ชมจะต้องติดใจในรสชาติแน่นอนค่ะลองทำทานดูนะคะจะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะท่านผู้ชมคะขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม Ann นะคะฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ติดตามข่าวสารทันท่วงทีสำหรับคลิปต่อไปของ Ann ค่ะสำหรับคลิปนี้ Ann ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะหวังว่าท่านผู้ชมคงจะสนุกสนานเพลิดเพลินและอิ่มอร่อยไปกับการทานปาท่องโก๋สูตรเด็ดสูตรอร่อยสูตรนี้ของ Ann นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ